สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่าน ผมได้นำปืน Evidence มาตรวจสอบ พระเครื่องนะครับในสหรัฐ เอาปืนนี้ไปตรวจสอบดินหินแร่เพราะฉะนั้นปืนนี้มีโปรแกรมสำหรับตรวจดินหินแร่ได้จริงนะครับและแม่นยำนะครับย้ำเลยครับจริงและแม่นยำนะครับ ตอนนี้แร่ที่สำคัญที่กำลังหากันอยู่ก็คือแร่ rare earth นะครับเราอยากรู้ว่าแร่สำคัญ rare earth เนี่ยมีในพระสำคัญของเราหรือไม่เช่น พระหลวงพ่อทวดปี 97 เนี่ยมีแร่สำคัญ rare earth นี้หรือไม่เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันนะครับโดยให้ AI เป็นผู้ตรวจสอบเลยครับ
แร่แร่เอิร์ธ
เราให้ AI นะ ครับ
Rare Earth Elements
วิเคราะห์
REEs จากตารางผลการวิเคราะห์หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน
แร่ rare earth นะครับ
ธาตุแร่เอิร์ธ REEs ตามคำนิยามทางวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยธาตุโลหะ 17 ชนิด ได้แก่ สแกนเดียม S 7 ชนิด และธาตุอื่นที่มักพบร่วมกับแร่เอิร์ธ ดังนี้ ธาตุแร่เอิร์ธ Rare Earth Elements
นี่นะครับ
REEs
เจอนะครับ rare earth นะครับ
สัญลักษณ์ ชื่อธาตุ ค่า ppm parts per million
หลวงพ่อทวด เนื้อว่านมี แร่ rare earth นะครับ
หมายเหตุ Y อิเทรียม Y เทรียม 18 จัดอยู่ในกลุ่ม REEs Lanthanide Elements 63.55% ค่ารวมของกลุ่มธาตุแลนทาไนด์ 15 ชนิด ธาตุอื่นที่เกี่ยวข้องหรือมักพบร่วมกับแร่เอิร์ธ ในทางธรณีวิทยาและอุตสาหกรรม มักจะพิจารณาธาตุบางชนิดที่มักพบร่วมกับแร่เอิร์ธในการสกัดหรือการวิเคราะห์แร่ ได้แก่ สัญลักษณ์ ชื่อธาตุ ค่า ppm parts per million หมายเหตุ at 26 ธาตุกัมมันตรังสีที่มักพบในแร่ REEs Nb ไนโอเบียม ไนโอเบียม 10 โลหะทรานซิชันที่มักพบร่วมกัน Zr เซอร์โคเนียม เซอร์
Gemini นะครับได้วิเคราะห์แล้วว่าหลวงพ่อทวดมีแร่ rare earth นะครับเป็นแร่สำคัญเพราะฉะนั้นทุกท่านที่สนใจนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับงานประกวดพระเครื่องของอาจารย์รัตน์รัศมีพรหมนะครับที่ห้าง The Express Mall บางแคนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับและในการนี้เราได้ไปร่วมงานนะครับปืนจะตรวจสอบพระเครื่องของท่านและให้ AI สามารถจะวิเคราะห์ rare earth ก็ได้หรือวิเคราะห์พระเครื่องของท่านได้เราในงานเราคิดท่านเพียงองค์ละ100 บาทพร้อม report ทั้งรายงานให้ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับเราพบกันข้างหน้านะครับผมอาจารย์วิสุทธาเทพลาแล้วครับสวัสดีครับ